สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านฉวีวรรณคือเก่าเนาะค่ะ หน้าร้านฉวีวรรณตอนเช้ากะประมาณนี้ค่ะ จัดร้านแล้วค่ะ พอดีมื้อนี้ค่ะ ในหมู่บ้านนะคะเพิ่นสิ จัดบุญผะเหวดนะคะ ถ้าเพิ่นผ่านมาแถวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวฉวีวรรณสิไป พาไปเบิงเพิ่นแห่ผะเหวดค่ะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิงกันเนาะค่ะ
คนตื่นเช้ามากะบรรยากาศดีดีค่ะ ยายใส่บาตรค่ะ สาธุ
ค่ะ เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่14แล้วก็ในหมู่บ้านเพิ่นมีงานบุญก็คือแห่ผะเหวดเนาะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามื้อนี้สิคึกคื้นแน่ค่ะ เดี๋ยวก็เบิ่งบรรยากาศการขายของร้านฉวีวรรณไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บุญผะเหวดก็คือเป็นประเพณีของทางภาคอีสานเนาะค่ะ เพิ่นสิจัดขึ้นในเดือน 4ของทุกปีค่ะ ผะเหวดก็คือพระเวสสันดรนะคะ เพิ่นสิจัดขึ้นทุกปีหรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิเอิ้นบุญมหาชาตินะคะ ประเพณีเพิ่นก็คือของชาวนาคำใหญ่เนาะค่ะ ช่วงเช้าเพิ่นสิแบบ มีการตั้งขบวนแห่ ไปเอาน้ำ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเนาะค่ะ ปีที่ผ่านๆมาเพิ่นสิแห่มาทางถนนดำข้างร้านฉวีวรรณนะคะ ฉวีวรรณก็เลยคิดว่าในช่วงที่เพิ่นแห่มาสิไปถ่ายคลิปตอนช่วงนั้นให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่า ถาม ลูกค้าแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้แห่มาทางนี้เพิ่นเปลี่ยนเส้นทางไปทาง ทุ่งนาอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้านถนนดำมันบ่ค่อยปลอดภัยมันรถหลายเนาะค่ะ เพราะว่าขบวนแห่เพิ่นสิมีนักเรียนนะคะ เพิ่นก็สิแบบมีการ มี กัณหาชาลีนะคะในขบวนแห่เพิ่นนะคะก็สิประกอบด้วย นักเรียนนำเนาะค่ะก็เพิ่นก็ว่ามันบ่ปลอดภัยเพิ่นก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะก็กลับมาเรื่องแห่ผะเหวดเนาะค่ะ ก็หลังจากที่ช่วงเช้าเนาะค่ะเพิ่นไป พาไปเอาน้ำอยู่บ่อศักดิ์สิทธิ์มาเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาทำพิธีอยู่วัดค่ะ คือมื้อนั้นทั้งมื้อเพิ่นมีการประกอบพิธีกรรมหมดมื้อนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าฉวีวรรณก็สิบ่ได้ไปร่วมนำเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ หลังจากที่เพิ่นคือสิมีการ แสดงพระ ธรรมเทศนาอิหยังนำเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่น แล้ว ทางศาสนาเพิ่นก็สิมีการแห่ ขบวนแห่ในช่วงบ่ายนะคะ แห่ ผะเหวดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ล่ะค่ะที่ฉวีวรรณก็บ่ได้มีโอกาสไปเนาะค่ะ
ลูกค้ามา
แต่ก็สิขออนุญาตนำภาพของหมู่ในเฟซเนาะค่ะ ที่เพิ่น ในของชาวบ้านนาคำใหญ่นี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นไปเด็กเข้าไปร่วม พิธีการ ไปร่วมขบวนแห่เนาะค่ะ ก็สิขออนุญาตนำภาพเพิ่น มาลงไว้ในคลิปเพื่อให้ เบิ่งคลิปและให้รู้ว่ามันขบวนแห่เป็นจั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้ฉวีวรรณก็เลยถือโอกาสสิมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่า ข้อเสียของการที่เรามาค้าขายเป็นเจ้าของคนเดียวเป็นร้านน้อยๆแบบบ่มีลูกน้องบ่มีผู้ช่วยขายจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็สิ กรณีในหมู่บ้านเพิ่นมีงานบุญงานประเพณีอิหยังส่วนมากฉวีวรรณก็สิบ่ค่อยได้ไปร่วมกับเพิ่น เพราะว่าถ้าไปก็คือบ่มีคนเฝ้าร้าน มันก็สิเสียโอกาสในการขายเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องหาโอกาสถ้าไปได้ ถ้าจำเป็นก็จั่งสิปิดร้านไปจั่งซี้ค่ะ มันก็ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปฉวีวรรณมีโอกาสสิมาเล่าให้ฟังว่า การเสียโอกาสในการขายมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็ความแตกต่างของการทำงานประจำกับขายของชำมันแตกต่างกันจั่งใด เดี๋ยวคลิปต่อๆไปฉวีวรรณสิมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะ
มื้อนี้รู้สึกว่าคนสิเข้ามาเรื่อยๆค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะวันอาทิตย์ที่14เดือนมีนาค่ะ แล้วก็ในหมู่บ้านนะคะเพิ่นมีงานแบบเป็นบุญผะเหวดนะคะแห่
สรุปแล้วฉวีวรรณก็บ่ได้ไปร่วมขบวนแห่ ผะเหวดนำชาวบ้านนาคำใหญ่เนาะค่ะก็ขออนุญาตเจ้าของภาพเนาะค่ะ ขอนำภาพมาเป็นคำอธิบายในคลิปเพื่อให้เห็นภาพเนาะค่ะ หลังจากเพิ่นแห่จบแล้วในวันที่14ค่ะ ตอน วันที่15เพิ่นก็สิมีการแห่กันหลอนเพื่อไปถวายวัดค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นช่วงบ่ายๆของวันที่15เนาะค่ะ เพิ่นชาวบ้านเพิ่นก็สิมีการแห่กันหลอนก็คือเป็นคือต้นผ้าป่าต้นน้อยๆเนาะค่ะ แต่ก็สิมีจัดมาจะตั้งขบวนมาหลายๆกลุ่มเนาะค่ะ ผ่านมาลานฉวีวรรณก็คือร่วมทำบุญทุกขบวนนะคะ ฉวีวรรณก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะ
อย่างเขาเฮ็ดข้าม เจอพ่อใหญ่ว่าไหวรอบสองก็พอได้งาน
ไปเหรอมันมาไป
ว่า โอ้ย ไม่เลย ไปได้
เมื่อวานเป็นบุญผะเหวดค่ะ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าแห่กันหลอนค่ะ แห่แล้วเพิ่นก็สิเอาไปวัดไปถวายวัดค่ะ เป็นงานบุญประเพณีของชาวบ้านนาคำใหญ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ